สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ วันนี้ก็พามาชมรถเกี่ยวข้าวตานะครับ ก่อนออกเกี่ยวครับ ไปเกี่ยวข้าวจมน้ำมาครับ ครับ ข้อเสียครับ ข้อเสียที่เกี่ยวข้าว
อืม
จมน้ำครับนี่ครับ ติดตู้นี่บ่
ติดเลย ถ้าเข้าล้มสนาม
อ๋อ นี่ครับจะติดข้างนี้ครับ แขนบ่
บ่แค้นนะติดดูเข้าออกเด้
บ่
อืม ความตันตะแกรงนะ
ตันตะแกรงบ่
เออตันตะแกรง เกี่ยวแล้วเกี่ยวได้ เข้า
ครับ ข้อเสียครับนี่ครับ ข้าว ติดเนาะ
เออ มันตันตะแกรงเลยเห็นบ่
อ๋อตันตันเนี่ย
เข้าบ่ลงเข้าออกสุดเลย
ได้เห็นยังมาบ่ครับในตู้น่ะ
ฮะ
ตู้ได้เห็นยังมาบ่เนี่ย
นี่จะตัดนิ้วนี่แหละ
ตัดนิ้วบ่
เออ
อืม
ผู้เบา
ปากปากได้ขยายบ่ปาก
ปากขยาย
ขยายจากเส้นครับปากนี่
มันเป็นของเก้าห้า
อ๋อของเก้าห้ามาใส่หรือบ่
เออมันเขาจะเฮ็ดมันพิษพิษศูนย์เขา ถ้าซื้อตัวดีมาให้มันใช้ได้หมด
อืม อืม
เออ
เปลี่ยนบ่หรือว่าขยาย
ขยาย
อ๋อขยายบ่ อันนี้ขยายของเก้าห้ามาใช่ไหมครับเนี่ย
เจ็ดสิบเป็นเก้าห้า
อ๋อเจ็ดสิบเป็นเก้าห้า ปกติป้างป้างเก่ามันกว้างกว้างเท่าไหร่ครับ
ลืมไปละ ตัวนี้มันนี่คือเก้าห้าเลยแหละ
อ๋อเก้าห้าหรือเปล่าตอนนี้
ซื้อมาใส่เลยอันนี้
อ๋อ
เราต้อง
คือยกยกมา
ยกเสื้อตัวนี้มาแล้วเราตัดตัดเสียวะตัด
อ๋อ
แค่นี้แหละต่อนี่นี่ก็ต่อนี่
อ๋อต่อไม้มดบ่ครับเนี่ย
เออต่อไม้ไหมขยายเอาทั้งสองข้าง
อ๋อ
ลืมไปละ
เนาะ แล้วเกี่ยวดีกว่าเดิมบ่ไวกว่าเดิมบ่
โอ้ ไปดีแล้วมันไปหลายได้กว้างเนาะ
บ่
ขึ้นปากเก้ามันมาขึ้นมาขึ้นตัวตัวนี้แล้วไปขึ้นนั้นโล อันนั้นมันไปนิดหน่อย
บ่ไปหน่อยบ่ทันใจเนาะ
รัดใจเพื่อนเดียวกัน
<laughs> ก็ก่อนลงเกี่ยวครับเช็คครับ วันนี้เป็นแล้ววันที่กลับมาไว
โอ้ยคุณอัน ตัวยกมัน นอดเนี่ย ยกแบบนี้นะ
อ๋อ ตะลุดใบมีดบ่
ที่ข้างว่า
อ๋อนี่ครับนี่ ตัวนี้หลุดครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้หลุดประมาณหลุดหายเริ่มมาไวครับประมาณกลับมาไว เจ็ดสิบนะครับนี่ พี ซี เจ็ด ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับ ขยายปากเป็น เก้าห้าครับ อันนี้ก็เป็นของเก้าห้าเลยครับตัวนี้ เป็นเกลียวดันแล้วครับ แล้วก็ ตัดนิ้วเนาะ ตาก็ตัดนิ้วเลยครับ ตัดตัดนิ้วแต่งแต่งเบาบ่
เออตัดนิ้วนี่
อ๋อตัด
มันหลายสูตรมันหลายค่ายอันนี้ก็ดี
เบา
เออ ตามค่ายที่ค่ายที่มาเลยเอาลองสูตรนี้ลองเบิ่ง คักอยู่
คักอยู่วะ
เออ
อ๋อดีเราบอกต่อเนาะ
ยกตู้ขึ้นอีกได้นี่ยกตู้สองนิ้วนี่
ยกตู้ขึ้นอีกสองนิ้ววะ
อืมเพราะว่าเขาขยายปาก
อ๋อ คือยกตู้ด้วยเนาะ
เออ
ขยายปุ๊บเรามายกตู้พร้อมเนาะ
เออ
อ๋อนี่ครับ มันจะติดนี่เนาะ
ติดเลยฮะติดหันเข้ามันก็
อืม
มาตันตัวนี้มันเข้าบ่ลงเลยออกตุ๊ด
ครับ จะติดครับนี่ เวลาเกี่ยวข้าวจมน้ำมาครับ
อ่า
จะติดตรงนี้ครับ แล้วก็ ข้าวออกตูดเนาะข้าวออกนี่เนาะ
อ่าออกออกออกทุกคันครับ ล้มสนามนะ
บ่ อืมออกทุกคัน
อ่า
ลองไม่ดูเนี่ยก็คือเกี่ยวเสียหมดเลยเนาะ
เออถ้าบ่ถ้าบ่ดูเนี่ย
ตอนเช้าเลยเนาะ อืม
ถ้าล้มหลายเกี่ยวสองรอบสองรอบต้องเปิดตู้อีก รถน่ะมันไปได้แต่เข้าออก
อืมข้าวข้าวไม่ได้เนาะข้าวเนาะ
เข้าไปได้
<laughs> ได้ ครับ จะติดอยู่นี่ครับนี่ นี่ก็เพิ่งเคลียร์ออกนะครับนี่
เออ
เชื่ออะไรแค่ออกครับนี่
วานนี่ก็เปิดทางหนึ่งวัน
เบา
เออมันน้ำไหลล้มมันเข้าล้มหลาย
คันคันเจอน้ำเนี่ยเปิดตลอดเลยเบา
เออ
คันคันเจอน้ำเนี่ย
ถ้าผู้บ่ดูแลนั่นก็บ่ได้แหละเข้าได้บ่บ่ได้ บ่ได้หลาย
เนาะได้อยู่แต่ว่าได้หลายเนาะ
เออ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนาะ
มันออกน้ำมันลงน้ำมันสันออก น้ำเครื่อง
อืม ยกตื้อขึ้นสองนิ้วครับ ก็เป็นปากเก้าห้าเนาะอันนี้เป็นเจ็ดสิบครับ
เดี๋ยวอาจารย์วานนี่ ไปห้องเรียนมานี่
น้ำบ่ไหล
โอ้เราอยู่แค่ทางนี่
มือหนึ่งมือหนึ่งเลยมือจักไรครับเนี่ยมือหนึ่งมือหนึ่ง
โยหน้าใหญ่มันก็เท่าสามสิบพุ่นแหล้ว ขนาดน้อยมันก็แล้วแต่ให้นาเด้อ
บะ
ครับเข้าล้มเข้ายืน
แต่บ้านเขามันวิ่งน้อยเนาะ
เออ
มันมันกระจอกกระแจกเนาะมันคือ
มันกระจกกระแจกบ่คือทั้งสลิงอัน
มันคือนา
หาเลยเนาะ
ทงใหญ่เขาเนาะ
หาใหญ่ทางเล่น
เออ แต่ยังว่าแถว ทุ่งกุลาคันเขาก็บอกว่า บ่ทันเขาเขาไป เขาไปสามเทื่อก็บ่ทอเขาเทื่อหนึ่ง
นั่นนะ
เดียวทอลงนั้นพวกนั้น
ครับ
เศรษฐพัฒนา เสียตีตะขาบ
ถ้าจะเป็นถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยคิดว่าลงได้ไหมครับอยู่บ้านเราเนี่ยมีมีลมไหม
ได้ร้อยแปดร้อยหยังก็ดี
บะลงได้บะ
มันหนักแพงได้
อ๋อย่านย่านแต่มันลมนะ
อืมตัวรถรถใหญ่อยู่เลยแห้งบ่ล่ม
บะ
ส่วนมากรถมันล่มหกสิบกับหกแปดนี่
อ๋อจะลมแห้งบะ
เออมันตีตะขาบมันเล็ก
อืมขึ้นขับน้อยเนาะ
เออ รถคืนนี้ไปได้เพื่อนไปบ่ได้ได้ล่ม
มันจะสั่นกว่าตัวนี้บ่สั่นกว่าแล้วเล็กกว่าบ่หรือเท่ากัน
มัน มันแคบมันแคบ
อ๋อใบใบแท้แคบกว่าเนาะ แล้วก็ช่วงช่วงล่างสั่นกว่าบ่
เออสั่นอยู่
อืม ล่างสั้นกว่า
นี่แหละกูจะเกี่ยวน้ำกันนั่นเกี่ยวเพราะว่า
ไม่อยากเกี่ยวนะเลือกไม่ได้เนาะ
เออเพิ่น แต่แล้วแต่เจ้าพระคันเจ้าพระมาเกี่ยวกับบุเกี่ยวให้บ่ให้บ่เกี่ยว
ยัง ปี
นี่ที่ท่านเปิดตู้เปิดอย่างที่เกียดนี่
ปีนี้
เสียหาย
น้ำดีนะ
อืม
น้ำดีครับ
แถมเข้าล้มอีก
มีเด็กรถด้วยครับเนี่ย น้ำตาลครับเป็นหรอบ่ เป็นยัง
ยังยังไม่ได้มันขึ้น
ฮะ
มันจะขึ้นอยู่
<laughs>
เด้อเป่าได้บ่
อืม เรียนรู้ไปเรื่อยเนาะแล้วก็เป็นเองเนาะ ต้องเปิดทุกวันนะครับเนี่ยต้องเปิดเช็คทุกวันครับไม่งั้น
เออต้องทำความสะอาด
ไม่งั้นไม่ได้ครับ จะ
ถ้าเข้าเข้ามีเข้าแห้งเป็นอย่างเข้าเปียกนี่ว้า
ย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็จะมานี้ครับเนาะ มาดูการเกี่ยวน้ำครับเกี่ยวน้ำแล้ว ติดครับติดตู้ ข้าวออกตูดครับถ้าลองเราไม่เปิดทุกเช้าเนาะ ไม่เกินรถใหญ่ครับเราเรารถเล็กครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนาะเดี๋ยวจะเบื่อครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ